ผักตูเชียงใหม่นะครับ ผักตูเชียงใหม่ครับ นี่ มีใครอยู่ฝั่งนี้บ้างเลย นี่นะครับ FC พี่น้องนะครับผม ประตูเชียงใหม่แล้ว มาถึงแล้ว เนี่ย จะรอรถคิวอยู่ตรงนี้ เพราะว่ายังไม่ได้เวลา ยังไม่ถึงเวลา ไปไม่ได้เลย เนี่ย บรรยากาศดีมากนะครับ เชียงใหม่ครับผม เนี่ย เราดูไปด้วยกัน มีพี่น้อง FC เราอยู่ฝั่งไหนบ้าง ประตูเชียงใหม่ครับ ประตูเชียงใหม่ครับผม โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ นี่นั่งรถคิวไปครับ นั่งรถคิวไป รถคิวน่าจะเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ผักตูเชียงใหม่นะครับพี่น้อง มาเที่ยวหาพี่น้องเชียงใหม่บ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ชมวิวดีมาก วิวสวยมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม เพราะว่าผมมาอยู่ชั่วคราวที่เชียงใหม่ก็ได้อัดถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเห็นบ้างนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ